GroupO FRL สวัสดีครับ วันนี้ขอมาแบบด่วนๆนะครับ เพราะว่ามีประเด็นร้อนประเด็นด่วนเรื่อง PDPA เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังสั้นๆนิดนึงก่อนแล้วกันครับว่าข่าวที่ประโคมกันอยู่ไม่มันดูรุนแรงดูแบบน่ากลัวนะมากนะครับ แต่จริงๆแล้วโดยหลักการแล้วเนี่ย มันก็เป็นไปตามหลักธรรมชาตินะผมสรุปง่ายๆอย่างนี้นะครับต้องบอกว่าบางอย่างเนี่ยเป็นความเข้าใจผิด จากการที่เราได้รับการสื่อสารมาจากแหล่งต่างๆนะครับ วันนี้จะมาตอบคำถามชัดเจนนะครับ ต้องบอกว่าข้อมูลทั้งหมดนะครับ ส่วนใหญ่จริงๆผมก็ศึกษาข้อมูลจากหลายแหล่งนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ข้อมูลที่เป็น final จริงๆนะครับจาก PDPC Thailand นะครับก็คือเป็นเพจของสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครอง ข้อมูล ส่วนบุคคลนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นถือว่าเป็นทางการแล้วนะครับ อ่ะวันนี้เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังก็จริงๆแล้วมีประมาณ 4-5 คำถามที่เกี่ยวข้องนะครับ เกี่ยวกับเรื่องพวกเราที่ทำ YouTube นะครับว่า ถ้าทำแบบนั้นแบบโน้นแบบนี้แล้ว มันจะผิด PDPA ไหมนะครับ หลายคนหวาดกลัวนะครับ วันนี้จะมาเคลียร์ให้ชัดเจนเลยนะครับโอเค เอาชัดๆไปทีละข้อเลยแล้วกันนะครับ สรุปสั้นๆก่อนว่า PDPA นี่คืออะไร PDPA ก็คือพ.ร.บ.คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วประกาศตั้งแต่เดือนพฤษภาปี 2562 นะครับ แล้วก็ผ่านไปมีการเขาเรียกว่ายกเว้นการใช้หรือการเลื่อนประมาณนี้นะครับ เราพูดกันเลื่อน มาประมาณ 2 ครั้งแล้วนะครับ จนกระทั่งเมื่อวันที่ 1 มิถุนา65 ที่ผ่านมานี่เองก็มีการบังคับใช้อย่างเป็นทางการในประเทศไทยนะครับพรบนี้เนี่ยทำให้หลายคนก็ตั้งคำถามว่าเอ้ยมันจะทำอย่างวันนี้ได้ไหมวันนี้ตอบคำถามเลยอันที่1นะครับคำถามที่ถามเยอะมากก็คือว่าการถ่ายรูปถ่ายคลิป ติดภาพคนอื่นโดยเจ้าตัวไม่ยินยอมจะผิดตาม PDPA ไหมอันนี้เป็นคำถามที่แบบเยอะมากนะครับ ตอบชัดๆนะครับว่าการถ่ายรูปถ่ายคลิปโดยติดคนอื่น โดยผู้ถ่ายคลิปโดยไม่เจตนา และการถ่ายรูปถ่ายคลิปนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ก่อให้เกิดความเสียหายกับผู้ที่ถูกถ่ายด้วยนะครับ ก็สามารถทำได้ โดยเฉพาะยิ่งหากเป็นการถ่ายเพื่อใช้เพื่อวัตถุประสงค์ส่วนตัวหรือเขาเรียกว่ากิจธุระส่วนตัวอันนี้สามารถทำได้นะครับ เว้นแต่เป็นการถ่ายเพื่อการแสวงหากำไรอันนี้ก็เป็นอีกกรณีหนึ่ง เพราะฉะนั้นการถ่ายรูปถ่ายคลิปติดคนอื่น ไม่ผิดตาม PDPA นะครับ เพราะว่าในมาตรา 4 วงเล็บ 1 นะครับ มีการกำหนดไว้ว่าจะไม่ก่อให้เกิดความผิดถ้าการถ่ายแบบนั้นเนี่ยใช้เพื่อกิจธุระส่วนตัวหรือเพื่อ วัตถุประสงค์ส่วนตัวนะครับ นี่ข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ถ้านำคลิปหรือรูปถ่ายที่เราถ่ายติดคนอื่น ไปโพสต์ในโซเชียล โดยที่บุคคลอื่นไม่ยินยอมจะผิดตาม PDPA หรือไม่โอเค อันนี้เนี่ยคำตอบคือสามารถโพสต์ได้นะครับหากใช้เพื่อวัตถุประสงค์ส่วนตัวจะเน้นว่าเขาเน้นว่าเพื่อวัตถุประสงค์ส่วนตัวไม่ได้เป็นการเพื่อไปแสวงหากำไรนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญคือจะต้องสิ่งที่โพสต์ไปจะต้องไม่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อเจ้าของข้อมูลหรือเจ้าของภาพเจ้าของคลิปนั้นด้วยนะครับอันนี้ข้อที่2ก็ชัดนะว่าถ่ายได้ โพสต์ได้ถ้าใช้เพื่อวัตถุประสงค์ส่วนตัวไม่ได้เพื่อการแสวงหากำไรนะครับโอเคทีนี้อีกคำถามหนึ่งที่ก็ถามกันเยอะก็คือว่าของกล้องวงจรปิดนะครับซึ่งได้ยินบ่อยมากมีบางข่าวว่าเวลาต่อไปติดกล้องวงจรปิดในบ้านเนี่ยจะต้องประกาศให้เขารู้ด้วยคำตอบคือผิดนะครับอันนี้ไม่ใช่นะครับไม่ใช่แบบนั้นนะครับมันจะมีเป็น 2-3 กรณีด้วยกันนะครับกรณีที่ติดกล้องวงจรปิดในบ้านนะครับใช้เพื่ออะไรเพื่อความปลอดภัยเพื่อปกป้องประโยชน์ส่วนตัวอันเนี้ยติดได้ไม่ต้องประกาศแจ้งสมมุตินึกในมุมกลับกันว่าถ้าเราติดคนที่ไม่ประสงค์ดีที่มาบุกรุกบ้านเราหรือโจรเนี่ยมาถึงเห็นบอกว่าบ้านนี้มีการติดกล้องวงจรปิดอยู่ตรงนั้นตรงนี้นะอันเนี้ยมันก็ผิดคอนเซ็ปต์ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นกฎหมายอนุญาตให้ทำแบบนั้นได้นะครับคือติดในบ้านเพื่อรักษาประโยชน์ส่วนตนและเพื่อความปลอดภัยไม่ต้องมีประกาศแจ้งนะครับเว้นแต่การติดนั้นติดในที่สาธารณะ เป็นสถานที่ต่างๆซึ่งเป็นที่สาธารณะอันนี้จะต้องประกาศให้เจ้าของข้อมูลหรือคนที่ผ่านไปมาได้เห็นได้ทราบว่าบริเวณนี้มีการติดกล้องวงจรปิดด้วยนะครับและอาจจะมีการบันทึกภาพไว้ในกล้องวงจรปิดด้วยนะครับแจ้งเพื่ออะไรแจ้งเพื่อว่าทุกคนที่เข้ามาในสถานที่สาธารณะแห่งนี้จะได้ทราบว่าโอเคนี่คือที่สาธารณะการแสดงพฤติกรรมบางอย่างที่ไม่เหมาะสมหรือที่พลาดพลั้งไปอาจจะมีการบันทึก อยู่ในกล้องวงจรปิดด้วยเขาจะได้รับทราบนะครับเพราะฉะนั้นที่3ถ้าการติดกล้องวงจรปิดในพื้นที่เฉพาะพื้นที่ที่มีความอ่อนไหวหรือพื้นที่ลับหรือพื้นที่ที่เกี่ยวกับความมั่นคงอะไรทั้งหลายตรงนี้เนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องประกาศแจ้งให้ทราบนะครับเพราะว่ามันเป็นพื้นที่อ่อนไหวแล้วก็อาจจะมีความลับของทางราชการอะไรพวกนี้ครับอันนี้ก็ไม่ต้องแจ้งนะครับเพราะฉะนั้นสรุปว่าเรื่องของกล้องวงจรปิดถ้าเป็นการติด ในบ้านอันนี้ ไม่ต้องแจ้งถ้าติดในที่สาธารณะต้องแจ้งถ้าติดในพื้นที่อ่อนไหวพื้นที่ที่แบบว่าเกี่ยวกับความมั่นคงอันนี้ก็ไม่ต้องแจ้งเหมือนกันนะครับอีกอันหนึ่งเรื่องกล้องวงจรปิดคือ กล้องวงจรปิดในรถ ไปถ่ายติดคนอื่นอันนี้ผิดไหมคำตอบคือ ไม่ผิดนะครับทั้งนี้ต้องดูจากวัตถุประสงค์ในการติดเพราะเราติดกล้องวงจรปิดหน้ารถเพื่อความปลอดภัยเพื่อธุระส่วนตัวเพื่อประโยชน์ส่วนตัวสรุปก็คือ ก็เน้นเพื่อความปลอดภัยและเรื่องส่วนตัวนะครับไม่ได้เอาไปเพื่อกิจการอื่นแต่เมื่อไหร่ที่ถ่ายติดกล้องวงจรปิดสมมุติเราถ่าย ไปติดผู้หญิงสักคนหนึ่งซึ่ง แต่งตัวแบบ ว่าวิวแล้วชอบมากเราก็ไปเอาคลิปนั้นมาตัดต่อนะครับแล้วก็ตัดเฉพาะท่อนนั้นเนี่ยแล้วไปแชร์สื่อโซเชียลอันนี้ผิดเพราะเจตนาและวัตถุประสงค์ในการใช้นั้นผิดไปจากเดิมและมีโอกาสจะทำให้คนคนนั้นที่อยู่ในคลิปเนี่ยเสื่อมเสียหรือเสียหายด้วยเพราะฉะนั้นถ้าทำแบบนี้ผิดนะครับโอเคชัดเจนเนาะก็มี 3-4 กรณีเรื่องกล้องวงจรปิด ทีนี้เนี่ยมันก็มีคำถามต่อไปอีกนะครับว่าถ้าเป็นกรณีของ บางคนที่อยู่ในคือเป็นประเภทพวก อยากร้องเรียนอ่ะอยากกลั่นแกล้งอ่ะฉันถ่ายไปติดเธอเฮ้ยไม่ยอมฉันจะต้องแกล้งเธอจะต้องไปร้องเรียนต่อสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเรียกร้องว่าเอ้ยเธอถ่ายติดคลิปฉันนะเขาสามารถทำได้หรือไม่นะครับคำตอบก็คือ เขาสามารถทำได้แต่ว่ากฎหมายเนี่ยมันมีลักษณะของการปิดช่องโหว่ตรงนี้ไว้แล้วนะก็คือว่า ในกฎหมายเนี่ยทางคณะกรรมการผู้พิจารณาเองจริงๆก็เวลาพิจารณาเนี่ยมันก็จะมีคณะกรรมการอีกชุดหนึ่งในแต่ละสาขาวิชานะครับที่จะมาพิจารณาว่าเหตุเกิดหรือปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันผิดตาม PDPA หรือเปล่านะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับต้องบอกว่า เขาได้เตรียมแนวทางไว้แล้วนะครับแล้วก็แนวทางที่ว่านั้นเขาบอกว่าถ้าเรื่องที่ร้องเรียนนั้นเนี่ย มีลักษณะเป็นบัตรสนเท่เป็นเรื่องไร้สาระไม่มีมูล หรือว่าขัดต่อแนวปฏิบัติคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญจะตัดเรื่องนั้นทิ้งไปเลยนะครับ แล้วก็จะไม่รับรองเรื่องนั้นประมาณนี้นะครับถ้ามันเข้า step ที่ต้องพิจารณาเขาต้องพิจารณาเรื่องหรือประมวลจริยธรรมในเรื่องนั้นๆก่อนว่าเขามีแนวทางเป็นอย่างไรนะครับจากนั้นถ้าเกิดว่าสมมติเรื่องไม่จบยังเดินต่อไปยังมีการกล่าวโทษร้องเรียนอยู่นะครับถ้าเรื่องนั้นมีลักษณะของการหมิ่นเหม่หรือว่ากระทบต่อสิทธิ์นิดหน่อยนะครับผู้เชี่ยวชาญก็จะใช้วิธีการไกล่เกลี่ยก่อนนะครับหลังจากไกล่เกลี่ยแล้วถ้าไม่จบยังยืนยันที่จะเขาเรียกอะไรดำเนินการร้องเรียนต่อไปเนี่ยในช่วงระยะเวลาหลังจากนี้1ปีหลังจากประกาศใช้1มิถุนายน65นะครับถึงปี6มิถุนายน6เนี่ยนะครับถ้าไกล่เกลี่ยแล้วไม่จบ ก็จะให้แก้ไขตักเตือนจะยังไม่มีการปรับนะครับเว้นแต่ว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นมันสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างต่อประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆนะครับว่ามีทั้งโทษทางอาญาแพ่งนะครับก็โทษปรับนี้สูงมากถึง1ล้านบาทนะครับต้องบอกว่ากว่าที่จะไปถึงขั้นที่ มีการปรับเนี่ยอันนั้นก็คือมันจะต้องผ่านกระบวนการต่างๆซึ่งจะมีผู้เชี่ยวชาญเฉพาะในการพิจารณานะครับแล้วเขาก็จะไม่ได้มุ่งเน้นไปทางการปรับ จะมุ่งเน้นการเยียวยาแล้วก็ไกล่เกลี่ยเป็นสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นสรุปว่าถ้าเกิดกรณีปัญหาให้ทุกคนเย็นใจว่ามันมีมาตรการในการกลั่นกรองคัดกรองในการ ดำเนินการเพื่อให้ได้รับความเป็นธรรมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคิดว่าจะโดนกลั่นแกล้งจากเหตุนี้ก็เย็นใจได้เพราะแต่สรุปก็คือว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับเขาจะเน้นการไกล่เกลี่ยและการเยียวยาเป็นสำคัญจะยังไม่เน้นการปรับในช่วงปีแรกนี้นะครับ ถ้าเป็นเคสใหญ่ที่มีผลกระทบในวงกว้างต่อประชาชนอันเนี้ยคือก็ต้องมาว่ากันอีกทีในปีแรกนี้นะครับก็กฎหมายนี้ยังไม่ได้เน้น ให้บังคับให้เราทำโน่นทำนี่ทำนั่นนะครับแต่ว่าเน้นประเด็นการใช้กฎหมายนี้เป็นคู่มือเป็นแนวทางในการปฏิบัติให้ถูกต้องนะครับเช่นแนวทางในการขอความยินยอมจากเจ้าของข้อมูลอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นคอนเซปต์ก็คือเมื่อมีกรณีปัญหานะครับคณะกรรมการก็จะพิจารณาให้โทษก็คือจะต้องมีการร้องจะต้องมีเหตุที่ชัดเจนนะครับบัตรสนเท่ห์นี่ไม่เอาเลยแล้วก็ถ้าเกิดปัญหาจริงๆก็จะเริ่มจากการไกล่เกลี่ยก่อนนะครับไกล่เกลี่ยมีการเยียวยานะครับแล้วก็แก้ปัญหาไปจะยังไม่มีการปรับนะครับอันนี้คือในช่วง1ปีแรกนะครับสิ่งที่เรากังวลอยู่หลายอย่างตามที่เราได้ยินจากสื่อเนี่ยมันเป็นเรื่องที่บางอย่างไม่ใช่เรื่องจริงนะครับเพราะฉะนั้นอยากจะเรียนรู้ก็ไปที่เพจ PDPC Thailand ได้นะครับก็จะเป็นเพจของสำนักงานโดยเฉพาะเลยนะครับนั่นอย่างที่เรากังวลกันนะครับถ้าเราทำด้วยความบริสุทธิ์ใจทำด้วยไม่ได้มีประสงค์ร้ายก็ ทุกอย่างทำได้ปกติครับไม่ต้องมีอะไรเพิ่มเติมนะครับใช้ชีวิตปกติได้เลยแต่ถ้าเราไปแอบถ่ายหรือไปทำอะไรเพื่อหาผลประโยชน์แสวงหากำไรเนี่ยอันนี้จริงๆแล้วก็มีกฎหมายปัจจุบันรองรับอยู่แล้วแต่ว่าอันนี้จะทำให้มันชัดเจนมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีบทลงโทษอะไรที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นสรุปนะครับ สรุปโอ้บำว่ามายาวเลยสรุปว่า ใครทำอะไร จะถ่ายจะอะไรยังไงอยู่ก็ไม่ต้องกังวลนะครับยังคงถ่ายยังคงแชร์ได้ตามปกติตราบใดที่การกระทำนั้นเป็นเพื่อกิจธุระส่วนตัวละครับอันที่1นะครับเพื่อกิจธุระส่วนตัว2ไม่ได้เป็นการแสวงหากำไรจากสิ่งที่เราทำและ3ไม่ได้สร้างความเสื่อมเสียให้เขาก็ยังคงทำได้นะครับก็สรุปประมาณนี้นะครับถ้ายังไงก็อยากให้ติดตามอันนี้ไปด้วยนะครับติดตามข่าวสารไปด้วยนะครับเพราะว่าอาจจะมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาจะมีกฎหมายลูกอะไรตามออกมาอันนี้เราก็ต้อง คอยติดตามด้วยเพราะว่าเราอยู่ในแวดวงนี้นะครับเพราะฉะนั้นคิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับ GroupO FRL สำหรับวันนี้สวัสดีครับ สบายใจได้นะครับสบายใจได้เนาะโอเค